โอ้หนูเหรอ นี่ก็ไม่ปอดเลยมันแตก
พร้อมแล้วทุกคน
ไม่ได้เจ้าตัวนี้บ่
จุหมู
อืมแซ่บแห้งแซ่บแห้ง
ตับก่อนนะซ้ำนี่สี่ร้อยแล้วว่ะเอาเอาไปเลยในแห้งอ่ะ
อ
หาสอนเลยื
ม
หาสอนตีน
แล้วเราดีลงไปนั่นอันดีลงไป
นางไหมฮะนางสร้อยไหม
เยี่ยมปลาหยอดลงไป
เนื้อเหรอนี่
เนี่ยนะเส้นน้ำแข็งมันก็เลยบ่งามเลย
มานะ
เอาแบบทั่วบ่เอื้อแบบน้อย
เอาทำไมฉันไปโดนไอ้นี่ล่ะ
เอ้ย
ตกแต่งดิ
โดนตกแต่งพอดี
อาจารย์หน่อย
มาแม่ลินแบ่งเจียวเลย
จ่าได้เลยเนี่ยจ่าแต่จะตายนะน้อยนึงไม่ต้องเอาหลาย
ยัง
เราก็บอกเราเราไม่ไหว
ยังบ่ไรหรอก
บ่หลายหรอกเอาใส่เอาตับใส่เราเองลากแล้วเราไป
นั่งข้างหลังวะท่านอยู่บ่เดี๋ยวไปห้องไหน
อืม
ไม่อยากก็นั่งได้สารมาจาก
พี่มันบ่ไปกิน พี่เขาบ่กิน
อ้าว
เอาต่อยแพ้
ไม่มีคนเดียวบ่
เอ้าไม่ต้องเอาไปเห็นยัง
ดาวแบงหมูมาเลย
โอ้
มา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 เอาเลย
อ่า
ไม่นั่งแค่หรอ
เดี๋ยวสิมีหมูอยู่เด้นี่
ยังลวกหมูไง
มาที่ เดี๋ยวที่กินหมดแล้ว
อืม
กินแต่หมูคือ
ก่อนนะ
เฮ้ยหมูหวานละบอกพี่เบิร์ดป่ะเฮ้ยแห้งอยู่
นี่ไง
เฮ้ยเจ้ามาเนี่ยใช่แล้วไม่พี่มา
เนื้อเปรี้ยวว่ะ มันคือเปรี้ยว
ไม่ใช่น้ำแข็งอ่ะ
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวต้องเอาพี่มาให้พี่จะไหม
ตับอร่อยอยู่แต่ว่าเนื้อมันออกเปรี้ยว
บีพี่อันไม่บีพี่
ๆอื
เพชรไปใส่ดิตรงไหนของตรงไหนเฮ้ยให้ให้ฟังอ่ะ
ม
โอ้ยใหญ่จ้ะ
เอแอมมอพักไปเลยอ่ะ
โอ้ยลินดา
ลิงก็มากินตับ
เออ
อืม
จับตอนเปิดเลย
ได้ได้ ก็พักพัก
ตับหวาน
เรื่องอะไรอ่ะ
เอาอย่างอยู่
เออรู้อะรู้อะ
อืมเหายังนะครับ
แต่จานนี้ระบายนะ
โบยได้ขนมกินบ่วะนี่ลูกออกมาที่ล่ามานั่งนี่เขาให้เขาเขานั่ง
เอาจำเอาจำ
ให้เต่านั่งอ่ะเออมาออกมาเออมานี่มานี่
ฮะ
กินแบบดิ
ไผก่อกำลังออกมา
กินกันแล้วมั้ง
เก่งเลยเอาไป
ไม่กินหลัว
ทำแบบพักเขาหน้าผ้าไม่ยังอยู่เลยถุงอย่างนั้น
ได้อะไรมากิน เบคอนได้อะไรมากินโอ้ขนมเหรอ
ไปโตห้าว
ขนมเครปใคร โอ้โห
ให้อยากพี่ต้องเอาไปเห็น
เครปไส้อะไรนั่นกินได้ยี่บอก
ลองเมื่อแล้ว
อุ้ยหนุนบังมันมีเนาะ
เอาไม่ได้แกะให้ยำได้ยี่บอก
อืมเผ็ด
แกะให้ไม่แกะถุง
มันหวานข้างหลังมันหวานแฮะ
เอาให้เป็นแบบ
พักเขาหน้าผ้าอยู่นั่นเด้อยู่นั่นเก้าอี้ยาวๆข้างหลังพี่
กินเลยแบมแบมกิน เนี่ยมันคือเศร้ากินมัน
อยู่ถุงนั่นหรืออยู่ถังน้ำบ่
ยิ้มไหมกินไหมมันมา
เออ อืม
ตัวก็อะไร
เจียว
สลดอยู่ข้างนอกอยู่แม่นบ่
เอ๊ะ
ตัวหนึ่งปลาเนี่ย
เดี๋ยวน้ำปลาอยู่หนาลินดา
ตัวจะบุญ
อืมห่างตัวนี่
เอออยู่ในบ้านก็เรา
ไม่บานไร
บุย
กระปุกจิกแบบนั่นเดสีอัน
นี่คือก็บ่เห็นอยู่เลยเห็นอยู่
โหระพาบ่อะดองอยู่พักอะ
เอาตา
ผมก็เห็นสุด
มะนาวเพื่อนสิแป้วมากเลยมะนาว
นี่นายนี่คุยด้วยนี่
เอาว่าอย่าง
โอ้ยอย่าทำให้เขากินอยู่น้ำตีอยู่นู่นตี
เห็นมาเอาขนมนี่ยิ้มและบอก
จ่ากินผักบ้า
แล้ว
กินเรื่องขนมแล้วแบมกินแล้วเหรอขนม
พี่เดียวพี่เดียว
ไหน อ๋อโอเค กินขนมเหรอ
มันกินอะ
เรื่องนี้ว่าตอนไม่ซ้อนแม่ซ้อน
อืมนะ
กินเนี่ยเจอได้เหรอ
ได้
เรามีมีจานในมือเลย
แล้วมันกินนะ
เอาอยู่บ่เขาเขาโอ้
จีนเอาแก้วน้ำเปล่าให้แม่
กินหลงบอก
คิดว่า อืม
เฮ้ย
จับตอนแบบสะใจใครไง อืม
เอาแค่ลืมแถม
ตะเขามือถนนนี่นะ
นี่ซื้อมาแล้วอยู่ในตีนั่นเลย
อันนี้ตะเขาเนี่ยเอาเขาเว้ยเดี๋ยวไปก่อน
เบอร์หาจอมึงจานขาทอง
โอ้คือเด็ก
อันแรกร่องทองแม่พอจานพูดจานเนื้อเนาะนี่
อืมครับผม
บอก
แอมมาอยู่กันบ่
แอมยังไม่มาเต่าโกหกก็เปล่า
ไปนี่เยอะ มา ไป ถ้วยแรกมันนะครับร่องทองมันจานหนึ่งเลยดิ
ของใครอะ
ได้หน่อยนึง
ดู เฮ้ย
เอาไม่กวาดปาดอันคิตตี้
อย่าไป หวง
มันได้อีหยังก่อนได้จ้าแต่ก่อนจะอยากไปอย่าทำชั้นบอกอีหยังก่อนมันว่าอีหยัง
เออว้าอย่าทำฉัน
อย่าทำชั้นปล่อยมันยังไงอย่าทำชั้นมันบอก
อืม
ทำฉันปล่อยฉัน
โอ้ยมึงอหย่างมาหน่อยอย่าทำชั้นนี่เนาะ
ปากไฟกับว่าหัว